อันนี้อะไรคะโกปีซัมใส่อะไรคะ
โกปิซัม น้ำตาลขนาดนี้น้ำตาลประมาณ เกือบช้อน
น้ำตาลเกือบช้อน แล้วก็อันนี้อะไรคะ
คอฟฟี่เมด
คอฟฟี่เมด โอ้ยลูกค้าลุงเยอะจังเลยนะมาแล้วพี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ
น้อง
สวัสดีค่ะ
น้องหวานสวัสดีค่ะ
อันนี้แก่ชาหรือกาแฟลูก
อันนี้ชาใช่ไหมอ๋อ
เบา
เอาเอาวันนี้เอากาแฟ
แล้วแต่เราเลือกเหรอ
อ่ะวันนี้กาแฟ
เลือกได้เหรอคะลุง
ไม่แกไง อันนี้ช้อนหนึ่ง
อ๋อมันต้องผสมกัน
ครับผม
ชากับกาแฟแล้วก็เป็นโกปีซัม
เนี่ย กาแฟเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง
แล้วแต่ว่าจะหนักไปทางไหน
ใช่ใช่ใช่
โกปีซัมโกปีซัมเหรอคะโกปีซัมโกปีซัม
ครับผมอันนี้เขาไม่ชอบหวาน พอดีพอดี
ชากับกาแฟรวมกัน หากินยากไหมลุงโกปีซัมหรือมีทุกร้าน
ก็มันมีนะมี วันนี้เขาจะทำถูกใจลูกค้าหรือเปล่าแค่นั้นนะ
อื ม อ๋อ
เราต้องใส่ใจลูกค้าด้วย
แต่ลูกค้ารอเพียบเลยอ่ะอร่อยขนาดไหนดูนะคะนี่นะคะลูกค้าของคุณลุงดูสิคะนี่หน้าม้าทั้งนั้นแหละลุงจ้างมาปะเนี่ย
ลุงจ้างคน20ลูกค้ามานั่งรอ
เนี่ยดูสิ มารอเพียบเลย สงสัยลุงได้มาทุกวันแล้วแหละ
บ่าววันนี้ถ้าลุงขายไม่ได้300อดนั่น
ทำไมอะ
วันนี้ต้องซื้อถึง300
เอา
เพราะไม่
ลุงจะได้ขายต่อพรุ่งนี้
ไปขายอะไรอ่ะ
ฮะ
ไปขายอะไร
ขาย ของชำที่ ในลึกในซอยขายอุปกรณ์ เฮ้ยหลายอย่างบอกไม่ถูก
เห็นว่าจนขายเลยไม่ว่าไม่ถึง300ก็ไม่อุดหนุนทั้งเลย
ไม่วันนี้
คือไม่มีเด็กแล้วไงพี่สุ
โอสุไม่เข้าใจไม่รู้คุยไม่ถูกแล้วเอา ครับผม
ทีนี้พอไม่มีเด็กเนี่ยใครจะมาช่วยอุดหนุนลุงอ่ะ
ขอบคุณครับ ช่วยกันมวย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 
จังหวัดอะไร เอา
เดี๋ยวของน้องหวานอ่ะ
เอาชาเย็น
ชาเย็นชาเย็น
อะไรนะ
ชาเย็น
ชาเย็นนะ
ชาเย็นเย็น
ดูสูตรชาเย็นของคุณลุง
เตี้ยส่งชาเย็น มีเกตไหมอ่ะ
อันนี้
ลุง
ฮะ
ใส่น้ำตาลนะ ใส่คอฟฟี่เมดล่ะ
ไม่ต้องฝากของลุงไปเอาของแล้วก็
อันนี้ที่ว่าตักนี่คือว่ามันเต็มเทมันหก
ฝากของนะ
อ๋อปกติเราต้องเทเหรอคะเพื่อความดูมืออาชีพ
ครับผม
professional ใช่ไหมลุง
ใช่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 
เขาต้องเทนะตอนนี้ตัก มาเป็นกระบวยเลยลุง
เอาให้มัน นั่น
ขนมข้นหวาน
อันนี้เขาอ้วนแล้วอย่าใส่เขาเยอะ
เขาไม่อ้ว
<laughs>
นเขาก็เจ้าเนื้อหน่อย
เขาอวบแล้วเขาอวบแล้วหนึ่ง
แม่พ่อค้าพูดไม่น่าขายไม่น่าซื้อ
เขา
ๆใช่ไหมพี่สุ
อันนี้ละนมเย็นนะมันจะอ้วนขึ้นเยอะเลยล่ะ
<laughs> เดี๋ยวให้ลามมาถึงพี่สุจนได้
<laughs> มันอยู่เฉยๆไม่ได้ แต่นี่ตอนนี้เขาหุ่นคุณนายอยู่นะ
ใช่ต้องเรียกว่าหุ่นคุณนาย
สวย สวยไม่
ไม่
ยอจากใจจริงด้วยโซเออ
ไม่จ่ายตังค์นะพี่เปิ้ลนะ
ไอ้ยะ
งั้นพี่ยืนไม่มานั่งดักอยู่ตรงนี้หรอก
นั่นแหละ
ลุงหนูต้องไปแล้วแหละมีคนโทรตามหนูนะ
โอเคโอเค
ไอพี่โอ๊คมันโทรตามนะ
ครับผม
อันนี้ชาเย็นนะอ่ะเดี๋ยวให้
อาจารย์ตั้มเอาอะไรอะคะนั้น
เนี่ยของตั้มอะไรนะลุงเขาเรียกอะไรนะ
ยกล้อ
ยกล้อยกล้อ
เหมือนกันนู่นนะเหมือนกันนู่น
อ่า
เอาเหมือนกันวันนี้เรา
นะเห็นไหม
ยกล้อเหมือนพี่เปิ้ลเอาโอเคถ้างั้นไม่ต้องถ่ายแล้วยกล้อสองล้อละ
กินเหมือนกันยกล้อเหมือนกัน
โอเคครับ
โอเค โอเค